คือน่ากลัวมาก
แจมเห็นวิดีโอบันทึกฉุกเฉินมาทำอะไรรถแจมตอนจอดอยู่ก็ไม่รู้อะทุกคนใช่ค่ะใครคนนั้นก็คือแฟนแจมเองติดกล้องตัวรถมาใหม่อยากรู้ว่ากล้องตัวนี้จะเฝ้ารถให้เรายังไงที่แจมติดเป็นกล้องของ
มีใคร และ ความ และ ตัว
เจ็ดสิบ ไมล์รุ่น เอ สองร้อยบอกว่าตัวช่วยครั้งนี้ก็คือค่ะตัวสาย
จะ นี่เลย
โอ บี ดี ที่แจมตำแยกมานับว่าเหมือนมียามเฝ้ารถให้เราตลอดเลยแหละเขาจะมี
ก็ เพราะ
parking mode คือบันทึกระหว่างที่จอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่พอแค่นั้นนะมีตัว
และ ยัง
G sensor ตรวจจับการสั่นสะเทือนหรือชนกระทันหัน ไม่ว่าจะตอนเราขับหรือว่าตอนจอดใดๆก็คือเขาจะ
ไม่ ได้
save เป็นไฟล์แยกให้เราอัตโนมัติเลยจริงๆคือคุ้มค่านะทุกคนว่าไหมให้ดูค่ะระหว่างที่เราขับไปเขาก็จะบันทึกแล้วเราสามารถดูผ่านตัวแอปได้พอเท่านั้นสามารถโหลดคลิปผ่านมือถือได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเอาเมมออกมาโหลดให้ยุ่งยากเกิดมีเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือแค่ตกหลุมกล้องก็จะบันทึกวิดีโอแยกออกมาให้เราทันทีภาพช่วงกลางคืนก็ชัดอย่างที่เห็นเพราะตัวนี้เขาเป็นแบบ
เอา มี ไม่ ยัง ถ้า ตัว ส่วน
เอช ดี อาร์นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ของเขาทั้งหมดทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังมาให้ครบติดตั้งเองได้ง่ายมากตัวสาย
และ มี สำหรับ
โอ บี ดี สามารถเอามาเสียบตรงนี้ได้เลยที่เราไม่ต้องต่อตรงกับแบตรถข้อดีคือไม่ทำให้รถเราหลุดประกันอีกด้วยนี้นี่แหละที่ทำให้กล้องบันทึกขณะที่เราจอดได้จากนั้นก็ทำการโหลดแอปแล้วมาเชื่อมต่อกับตัวกล้องแบบนี้แจมชอบอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องกังวลว่ากาวจะติดกับกระจกรถ
โดย ตัว หลัง ที่